สวัสดีค่ะ พบกับเมนู แกงอ่อมไก่ใส่มะละกอ แล้วก็ผักชีลาวนะคะ ไก่แล้วก็ไก่ตามท้องตลาดเรานำมาสับเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็มีเครื่องในไก่ด้วยนะคะวันนี้ ส่วนประกอบก็จะมีพริกแกงที่เราตำพริกแห้งนะคะ
พริกแห้งกับตะไคร้
ตำพอหยาบแล้วก็มาคั่วๆรวนๆกับไก่ ให้มันหดๆสักพัก แล้วเราค่อยเติมน้ำลงไปนะคะตอนนี้ให้มันแห้งๆ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีน้ำใช่ไหมครับตอนนี้
ยังค่ะยังตอนนี้จะได้มันจากเนื้อไก่นะคะ เราคั่วไก่ไปเรื่อยๆก่อน
แต่ว่าเมื่อกี้มีเห็นเทคนิคอันนึงเนาะเมื่อกี้เทคนิคที่ว่า ไอ ไก่มันติด หม้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมีวิธีในการแก้ไขยังไงครับโดยที่เราไม่ต้องใส่ น้ำอะไรเงี้ย
บางคนก็จะเหยาะน้ำมันไปนิดนึงนะคะ ทิ้งไว้ก่อน
อันนี้ อันนี้นานอีกนานไหมครับ
นานค่ะนาน
ก็แต่จำได้ว่าตอนอีสานบ้านของตัวเองอะนะถ้าคั่วก็คือเอาเครื่องใส่เลย
ก็เครื่องใส่ให้มันหอมแบบนี้แหละค่ะ
เครื่องใส่แล้วก็กว่ามันจะไอ้นั่นก็คือเอาอะไรนะ เอาน้ำแบบ <laughs> ใส่เกินครึ่งหม้อ
ถ้าน้ำใส่เลยมันก็จะคาวเลยไงคะ
อ๋อมันมีกันด้วย
ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาน้ำใส่แล้วคาวเนื้อคาวคาวไก่คาวปลาที่เราทำ
ครับครับ อ๋อก็แปลว่าถ้าเราใส่น้ำเข้าไปเลยมันเกิดอาการคาวตรงนี้
ใช่ ใช่เพราะเครื่องเทศมันยังไม่ กลิ่นหอม เครื่องที่เราตำเครื่องปรุง
อ๋อก็คือยืน
เขาจึงต้องให้เคี่ยว
ยืนคั่วไปด้วยทำไปด้วยจนกว่ามันจะสุกคั่วไปด้วยผสมกันไป
คือค่ะ ถ้ากะว่ามันใกล้จะหม้อไหม้หรือมันแห้งแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแต่นี่ให้เรา พยายาม ไม่ให้มัน แห้ง คั่วไก่ให้มัน หดหด น้ำจากไก่ทั้งนั้นเลย
เพราะ คืออ่อมอ่อมใช่ไหม
ค่ะแกงอ่อมวันนี้แกงอ่อม
ใส่มะละกอ
ใส่มะละกอ
เอ๊ะแต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นที่แถวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ
แล้วก็ใส่ผักชี
แกงมะละกอ
แกงมะละกอใส่ไก่
อ่าใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ค่ะ
ส่วนประกอบหลักๆที่จำได้ตอนนั้นก็คือพ่อจะทำ เอาเครื่องปรุงนี่แหละ
ค่ะ
ผสมไก่ แล้วก็ทำให้มันสุก
ค่ะ
แต่ว่าก็ใส่น้ำแบบพอหมาดๆจนกว่ามันจะสุกจริงๆแล้วค่อยใส่มะละกอตามสุดท้ายแล้วก็ปรุงรสมันจะเป็นอย่างเงี้ย
มา ใช่ค่ะ อ่า นี่นะคะ รู้สึกว่าไก่หดแล้ว เราก็เอาน้ำล้างครกที่เราตำเครื่องนะคะน้ำล้างครกลงไป
อันนี้ก็ใส่พอแบบ
ค่ะ
อะไรนะนะแบบพอหมาดๆก็ไม่ใช่หมาดๆสิเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่า
ใส่ก่อน ค่ะ
พอไม่ให้แบบหม้อมัน แห้งเกินไปเนาะบางที
ค่ะ
อ่ะใส่อะไรต่อไปครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ใส่ปลาร้าค่ะมันเป็นอาหารลาวเราก็ต้องใส่ปลาร้าเข้าไปนะคะ
อันนี้ตวง
ตวง2ช้อนโต๊ะค่ะกะว่า2ช้อนโต๊ะนะคะทัพพีนี้
อืม อ่า บางทีคนที่ทำอ่ะบางทีก็ต้องศึกษานะครับบางทีอ่ะ ศึกษา วิธีการทำให้มันชัดเจนก่อนบางทีอ่ะพอเวลาเราปรุงรสไปแล้วมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะบางทีอ่ะเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่าวัฒนธรรมแต่ละที่ในการกินอาหารนะครับมันไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ รสดีนะคะ 1ช้อนโต๊ะ
เพราะฉะนั้น ดูเอาไว้นะครับดูเอาไว้ชมเอาไว้ครับ
ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย โคเลโคเลนะคะ เมื่อเราเติมเครื่องปรุงไปแล้ว เราก็จะมาเติมน้ำเปล่าให้มัน อะไรนะ กับเนื้อไก่
ท่วมเนื้อไก่ไหม
ท่วมเนื้อไก่ค่ะเพราะเราจะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ
อ๋อ แต่ก่อนเมื่อกี้ที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้เราก็ใส่
ใช่ค่ะพอไม่ให้หม้อมันไหม้ที่
แบบ อ๋อแต่หลัง
เพื่อให้มันโคเลโคเลกันกับเครื่องปรุงเรา
ภาษาไทยครับ
โคเลโคเล ผสม
อ่าฮะอ่าฮะ มันต้องมานั่งแปลอีกรอบอย่างนี้แหละ
ปิดฝาสักพักนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูต่อไปถ้าว่าจะยังไงนะครับ
แกงอ่อมไก่ของเรานะคะเราใส่มะละกอไปแล้วนะคะเราเลือกเป็นมะละกอหามๆนะคะไม่สุกมาก
มันห่ำๆกับเหิมๆอันเดียวกันไหมครับ
อันเดียวกันค่ะภาษาบ้านเราเหิมนะคะมะละกอเหิม
อืมกำลังสุกเนาะกำลังสุก
มันจะทำให้หวาน หรือบางคนก็จะใช้มะละกอดิบๆไปเลยแต่เราอยากได้ความหวานจากมะละกอด้วย เราใส่ไม่เยอะนะคะ มะละกอ ใส่ไป
อันนี้หลังจากที่
เราเติม
เคี่ยวไก่เสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็คือเอามะละกอตาม
ค่ะ
มะละกอ สามารถที่จะรู้ได้ไงใส่แล้วมันสุกตอนไหน
อ๋อ
ยังไงเมื่อไหร่
เนื้อมะละกอจะใสค่ะ
อ๋อใช้เทคนิคเนาะบางทีก็ไม่รู้
อ่า ค่ะเนื้อมะละกอใส
ถ้าเราชิมเนี่ยเรารู้สึกได้ว่ามันอ่อนนุ่ม
อ่อนนุ่มเลยค่ะ
อ่า
ละลายในปากนะคะเหมาะสำหรับ อะไรนะ
<laughs> คนมีอายุ
เออ คนมีอายุน่ารักมากค่ะ
<laughs> คนมีอายุ
อ่า
ผมเองก็มีคนมีอายุนะครับ
ค่ะ
อายุจะ4แล้ว
ไม่ใช่แล้วค่ะ
นะครับ มาต่อครับ หลังจากนั้นเสร็จ
มะละกอเริ่มเปื่อยใช่ไหมคะสุก
อือฮึใช่ใช่ใช่ครับ
อันดับต่อไปเนี่ยแกงอ่อมเราขาดไม่ได้คือ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะคะใส่ข้าวคั่วลงไป2 ช้อนโต๊ะ
แปลว่าอาหารส่วนใหญ่ของอีสานจะเน้นข้าวคั่วซะส่วนใหญ่เนาะ
ข้าวคั่วค่ะ
เอออันนี้ถือว่าผมเพิ่งได้ความรู้นะ
แกงอ่อมค่ะมันจะทำให้หอม
แกงอ่อมก็ยังใส่ตัวนี้
โคเลโคเลนิดนึงหอม
ดูสิ โคเลก็คือการคนนะครับเอางี้อันนี้
ค่ะหอมไหมคะหอมไหมคะ
ถ้าท่านผู้ชม
อืม
เพิ่งเคยได้ยินก็อย่าลืมคือโคเลโคเลคือการคนให้มันเข้ากันนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ
อ่า
แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวข้าวคั่วเราก็จะ สุกแล้ว
อ่า
ผักที่เราจะใส่ต่อไปคือหอม
หอมนะครับหอม
ต้นหอมนะคะกับ ชีลาวผักชีลาว
นี่ทำไมใส่เยอะมากเลยนะ
เยอะค่ะเราเน้นที่ผักค่ะเราชอบกินผักเราไม่เน้นที่ไก่เอาใส่เลยนะคะ
อ๋ อ แปลว่าก็คือถ้าเราจะใส่น้อยก็ได้ใส่มากก็ได้เนาะบางทีนะครับท่าน
ค่ะค่ะ ตามใจคนชอบ
ผู้ชมนะครับก็คือแล้วแต่คนชอบนะบางทีอ่ะ
เราชอบกินผักค่ะ
อันเน้นแต่ความหอมมันเนาะ
นี่ค่ะแต่เมื่อลงหม้อมันก็จะยุบนะคะ
อันนี้ใช้เวลาในการให้มันยุบนานแค่ไหนครับตัวนี้
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
สำหรับคนที่ไม่เคยทำแล้วเอาง่ายๆก็คือรอให้มันนั่น
นี่ค่ะผักยุบค่ะ
ให้มันสุก ผักคือให้มันยุบให้มันยุบตัวคือจบแล้ว
ยุบ ใช่ค่ะปิดไฟได้เลยแต่สุดท้ายที่อย่าลืมในการทำแกงอ่อมนะคะ
อ๋อ
แมงลักบ้านเราเรียกว่า
ต้องมีของมันต้องมี
ค่ะต้องมีมันจะได้หอมนะคะ
อ๋อ
ผักอีตูบ้านเราค่ะ
ถ้าเป็นภาษามาคือนะแมงลักนะ
แมงลัก
ภาษาไทย
ภาษาไทยแต่บ้านอีสานบ้านเราเรียกว่า ผักอีตูค่ะ
ก็เลยทำภาษาไทยวันละคำอะเนาะ <laughs> นะครับหลังจากนั้นเสร็จ
ได้ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จ
หลังจากนั้นเสร็จ มันก็ได้ภาพแบบนี้แล้วค่ะ น่ากินไหมคะ
เนี่ยเมื่อสักครู่ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันถือว่าแป๊บเดียวนะผักก็ยุบแล้วนะครับ
ค่ะ ยุบแล้ว
คนที่ไม่เคยทำนะเอาง่ายๆอย่างเงี้ย
ค่ะหลังจากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ตักได้เลย
อันนี้เราปรุงยัง
ปรุงแล้วตอนที่เราใส่ปลาร้า
อ๋อ
เราก็ชิมได้ตอนนี้ชิมเราต้องการรสชาติ
เดี๋ยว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 
ค่ะ
แปลว่าเราต้องปรุงให้เสร็จก่อนที่จะ ใส่มะละกอเองไปมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าวัฒนธรรมแถวๆบ้านผมนะก็จะกลายเป็นว่าต้องมาปรุงสุดท้ายเลยก็คือทุกอย่างมันจะจบที่สุดท้ายทั้งหมดใส่
ค่ะ
น้ำปรุงน้ำปลาชูรสจะเป็นสุดท้ายเลย
แบบนั้น ค่ะ แบบนั้นก็ได้ค่ะแต่ตรงนี้เราต้องการให้มันเข้ากับเนื้อไก่ของเรา
อ๋อ โอเค โอเค ถือว่าได้ความรู้นะครับ
รสชาติของความนัว
ครับ
แบบกลมกล่อมนะคะ ถ้ามันยังไม่เข้มข้นเราก็เติมน้ำปลาได้
มันก็ถือว่าต้องชิมเองเนาะ บางทีต้องชิมเอง โอเค เมนูวันนี้ก็คือ สรุปว่าอ่อมไก่ ไก่ใส่มะละกอ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ มะละกอต้องเหิมๆ คือกำลังจะสุกเนาะ บางทีอ่ะกำลังจะสุกดีกว่าเนาะ นะครับ ก็ถือว่าเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็อย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ